คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่ากระแสการเอาตัวรอดในช่วงนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้งทุกเรื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมการเอาตัวรอดจากไดโนเสาร์ หรือจะเป็นหนังเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากซอมบี้ หรือกระทั่งการเอาตัวรอดในป่าของยูทูบเบอร์อีกหลายๆคน แต่คุณรู้หรือไม่ครับ ว่าในชีวิตจริง เคยมีคนที่สามารถเอาตัวรอดจากมหาสมุทรอันเกรี้ยวกราดมาแล้วหลายคน เหตุการณ์แรกเป็นเรื่องราวของชายที่ติดอยู่ในซากเรืออับปางนานถึงสามวัน แต่กลับรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่หน่วยกู้ภัยจะพบผู้รอดชีวิตติดอยู่ภายในซากเรืออับปาง ยกเว้นแต่เรือที่เพิ่งจมได้ไม่นาน และได้รับความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยในทันที ซึ่งโอกาสพบผู้รอดชีวิตก็พอจะมีความเป็นไปได้บ้าง แต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าทีมกู้ภัยเคยพบผู้รอดชีวิต จากการที่เขาติดอยู่ในซากเรืออับปางนานถึงสามวันมาแล้ว ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อใช่ไหมครับท่านผู้ชม แต่เหตุการณ์นี้มันได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ เพราะว่าชายหนุ่มที่มีชื่อว่าแฮร์ริสันโอเกเน่ เขาคือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว จากเหตุการณ์เรือโยงล่มในมหาสมุทรแอตแลนติก เมื่อเดือนพฤษภาคม ปีคศสองพันสิบสาม ที่เป็นเหตุให้ลูกเรือทั้ง สิบเอ็ด คนเสียชีวิต มีเพียงแค่แฮร์ริสันเท่านั้น ที่รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โดยเขาได้เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่เรือจะล่มว่า เรือของเขาได้เผชิญกับคลื่นลมแรง จนทำให้เรือดิ่งลงไปใต้มหาสมุทร และในขณะนั้น ร่างของเขาติดอยู่ภายในห้องโดยสาร ที่มีน้ำทะเลกำลังทะลักเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่ถือเป็นเรื่องที่โชคดีอย่างมาก ที่เรือของเขาร่มในลักษณะที่น้ำทะเลไม่สามารถท่วมขังห้องโดยสารได้ทั้งหมด ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Air Pocket หรือจุดที่น้ำทะเลท่วมไม่ถึง เพราะว่ามีอากาศหลงเหลืออยู่ภายใน และในขณะนั้น แม้ว่าเขาจะรอดชีวิตมาได้ แต่ความหวังที่จะมีชีวิตรอดต่อไปถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เนื่องจากเรือของเขาได้จมอยู่ก้นมหาสมุทรที่มีความลึกไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตร อีกทั้งบริเวณที่เขาอยู่ยังไร้ซึ่งอาหารและน้ำดื่ม ประกอบกับน้ำทะเลที่เพิ่มปริมาณอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขาอดจินตนาการไม่ได้เลยว่า เขาจะมีชีวิตรอดไปได้อีกนานแค่ไหน เพราะในขณะนั้น อากาศหายใจก็ถือว่ามีอยู่น้อยเต็มที แต่ก็ยังถือว่าโชคชะตาเข้าข้างเขาอยู่ครับ เพราะว่าเขาได้พบกับน้ำอัดลมที่ลอยอยู่ในห้อง เขาจึงดื่มมันเพื่อประทังชีวิต จนเขาได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยในอีกสามวันต่อมา เหตุการณ์ต่อไปเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ของชาวประมงเอลซัลวาดอร์ที่มีชื่อว่านายโฮเซ่ซันวาดอร์อันวาเลนกาที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนเรือประมงลำเล็ก ซึ่งเป็นเรือไฟเบอร์ความยาวเพียง ยี่สิบสี่ ฟุตอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ท่ามกลางคลื่นลมและแสงแดดที่แผดเผามานานถึง สิบสาม เดือน เนื่องจากเครื่องยนต์ของเรือเกิดขัดข้อง ในขณะที่เขากำลังหาปลาอยู่ในประเทศเม็กซิโก จนเรือของเขาถูกคลื่นซัดไปติดหินโสโครกที่เกาะเอบอน ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆในหมู่เกาะมาแชล ห่างจากจุดที่เขากำลังหาปลาถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยนายวาเรนกาได้กล่าวว่า เขารักษาชีวิตอยู่มาได้ถึง สิบสาม เดือน ด้วยการใช้มือเปล่าๆจับนกและปลาดิบกินเป็นอาหาร ประกอบกับการต้องดื่มเลือดของเต่า และปัสสาวะของตัวเองในช่วงที่ไม่มีฝนตก แต่หลังจากที่เรื่องราวของนายวาเรนกาได้ถูกเผยแพร่ออกสู่สังคมโลก กลับกลายเป็นเรื่องที่คาใจชาวโลกว่านายวาเลนกาสามารถเอาชีวิตรอดมาได้อย่างไร เพราะว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่ม แสงแดดที่แผดเผาร่างกายอยู่ตลอดเวลา พายุ ปัญหาการเกิดกล้ามเนื้อลีบ และความหดหู่สิ้นหวัง ซึ่งเป็นปัญหาที่ดูเหมือนว่ามันจะยากเกินไปกว่าที่เขาจะสามารถเอาชนะได้ แต่บรรดาผู้เชี่ยวชาญได้ออกมากล่าวว่า เขาสามารถรักษาชีวิตได้ด้วยเหตุผลหลายอย่างรวมกัน ทั้งมีความเป็นเลิศในการเอาชีวิตรอด ความอึด และสุดท้ายก็คือโชคชะตาของเขานั่นเอง เหตุการณ์ต่อไปเป็นเรื่องราวเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวรายหนึ่งถึงสามหน แต่ทว่าหญิงสาวรายนี้กลับกลายเป็นมนุษย์ที่โชคดีที่สุดคนหนึ่ง เพราะว่าเธอสามารถรอดชีวิตมาได้หมดทั้งสามครั้ง โดยหญิงสาวผู้ไม่มีวันจมรายนี้มีชื่อว่า ไวโอเลต เจสซอฟ ซึ่งเธอได้เล่าถึงเหตุการณ์แรกว่า ในขณะนั้นเธอได้งานเป็นพนักงานเสิร์ฟบนเรือ อาร์ เอ็ม เอส Olympic เรือเดินสมุทรที่ได้ชื่อว่าหรูหรา และมีขนาดใหญ่ที่สุดในเวลานั้น แต่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันครั้งใหญ่ขึ้น เมื่อเรือ อาร์ เอ็ม เอส ได้ชนเข้ากับเรือลาดตระเวนอย่างรุนแรง ทำให้เรือ อาร์ เอ็ม เอส ได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่โชคดีที่จุดเกิดเหตุอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือ เรือทั้งสองลำจึงเข้าฝั่งได้ก่อน โดยที่ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ต่อมาในปีคศหนึ่งพั พันเก้าร้อยสิบสอง เธอได้รับคำชวนจากเพื่อนๆ ให้ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟบนเรือไททานิก เธอจึงตัดสินใจทำหน้าที่สาวเสิร์ฟบนเรือไททานิก จนกระทั่งได้เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุทางเรือ ที่โด่งดังที่สุดในโลกขึ้น เพราะว่าเรือที่ถูกขนานนามว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม ได้ชนกับภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ ทำให้เรือเสียหายอย่างหนัก ก่อนใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง ค่อยๆจมสู่ก้นทะเลมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเธอได้เล่าเหตุการณ์บนเรือว่า ในขณะนั้น เธอได้รับคำสั่งให้ขึ้นไปยังดาดฟ้าของเรือ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะให้ผู้หญิงลงเรือชูชีพก่อน ซึ่งเธอได้ลงเรือชูชีพลำที่ สิบหก ก่อนที่จะลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น เธอและผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ จึงได้รับความช่วยเหลือจากเรือลาดตระเวน ที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ส่งไปก่อนเรือจะจม แต่ทว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นกับเธอยังไม่สิ้นสุด เพราะในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ในขณะนั้นกำลังอยู่ในช่วงสงครามโลก เธอได้เข้าร่วมเป็นพยาบาลที่สภากาชาดของอังกฤษ และได้ประจำการอยู่บนเรือไบเทนิก ซึ่งเป็นหน่วยปฐมพยาบาลประจำมหาสมุทรแอตแลนติก แต่เรือลำนี้ก็ดันถูกระเบิดของเยอรมัน ทำให้เรือเสียหายอย่างหนัก และได้จมสู่ก้นมหาสมุทรในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ เธอได้กระโดดออกจากดาดฟ้าของเรือ ทำให้ศีรษะของเธอได้รับบาดแผล แต่หลังจากที่เธอลอยตัวอยู่ในมหาสมุทรเพียงไม่นาน เธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากเรือชูชีพ ซึ่งทำให้เธอรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด และภายหลังจากเหตุการณ์ เธอก็ยังคงทำงานอยู่ในสายงานเดิม ในฐานะพนักงานเสิร์ฟบนเรือสำราญอีก สิบสอง ปี จนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไวโอเลต เจสซอฟในวัย แปดสิบสาม ปี ก็ได้เสียชีวิตจากสภาวะหัวใจล้มเหลว และถูกจมในชื่อของมิสอันซินเคเบิล สาวผู้ที่ไม่มีวันจม เหตุการณ์ต่อไปเป็นเรื่องราวของสองสาวชาวอเมริกา ที่มีชื่อว่าเจนนิเฟอร์แอปเพลและทาชาฟุยาบ้า ที่เรือของพวกเขาเกิดเหตุขัดข้องกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้พวกเขาทั้งสอง พร้อมกับสุนัขสองตัว ต้องลอยเคว้งคว้างอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรยาวนานถึง ห้า เดือน โดยเขาทั้งสองได้เล่าเหตุการณ์ว่า พวกเขาได้โดยสารเรือขนาดเล็กออกจากรัฐฮาวาย เพื่อมุ่งหน้าไปยังตาฮิติ แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้เครื่องยนต์ของเรือเกิดเหตุขัดข้อง เรือของพวกเขาจึงถูกคลื่นซัดไปยังทะเลเปิด ที่ห่างจากชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศญี่ปุ่น ทางด้านนางสาวแอปเพลได้ระบุว่า พวกเธอได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือติดต่อกันนานเกือบร้อยวัน แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า และน่าสิ้นหวังอย่างมาก แต่มันเป็นสิ่งเดียวในตอนนั้นที่พวกเธอสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามครับ เรือประมงสัญชาติไต้หวัน ได้พบเห็นเรือของหญิงสาวทั้งสองคน จึงได้ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่สหรัฐบนเกาะกวม ซึ่งสหรัฐก็ได้ส่งเรือลาดตระเวน ที่กำลังปฏิบัติภารกิจในบริเวณนั้นเข้าไปช่วยเหลือทันที ทั้งนี้เจนนิเฟอร์และทาชาได้ระบุว่าพวกเธอรอดตายมาได้ด้วยเครื่องกรองน้ำและเสบียงอาหารแห้งที่เธอทั้งสองได้เตรียมเอาไว้สำหรับฉุกเฉินที่สามารถกินได้ยาวนานกว่าหนึ่งปีเลยทีเดียวครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณนะครับแชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ